สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้เรามากับเมนูขนมหวานที่ยังคงเป็นฟักทองอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปว่าช่วงนี้เรามีฟักทองเยอะนะคะเลยอยากจะเอามาทำเป็นเมนูต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ฟักทองเป็นอะไรที่มีประโยชน์อร่อยแล้วก็กินง่าย คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะชอบนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครมีฟักทองเหลือเยอะ หรือว่าไม่รู้จะเอาฟักทองไปทำเมนูอะไร ลองเมนูนี้ดูค่ะ เราจะทำเป็นบัตเตอร์เค้กฟักทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยแป้งค่ะ เราใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ 135 กรัม ฟักทองบดแบบนี้นะคะ 120 กรัม มีน้ำตาลไอซิ่ง 50 กรัมค่ะ เนยเราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ เราก็เลยไม่ได้เติมเกลือลงไปในส่วนผสมของขนมของเราแล้วนะ เนยเราใช้ทั้งหมด 120 กรัม แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืดให้เติมเกลือลงไปด้วยนะคะ ประมาณเศษ1ส่วน4ช้อนชาค่ะ มีนมข้นจืดค่ะ อันนี้ 80 ml ค่ะ อันนี้เป็นผงฟูนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ 2 ฟอง เราเอาเขามาตอกใส่แก้วแล้วก็ตีให้มีลักษณะคล้ายๆกับไข่เจียวนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ถนัดเนาะ ใครจะใส่ถ้วยก็ได้ แต่ว่าเราชอบใส่แก้วเพราะว่ามันสะดวกดีเวลาเทนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะร่อนแป้งกันก่อน แป้งเนี่ยนะคะ เราจะร่อนผสมกับผงฟูไปได้เลยนะคะ ถ้าใครใช้เนยจืดมันต้องเติมเกลือใช่ไหมคะ ก็เอาเกลือไปร่อนพร้อมกับขั้นตอนนี้ได้เลย แต่เราใช้เนยเค็มนะคะ เราก็เลยร่อนแค่แป้งกับผงฟูนะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็พักในส่วนของแป้งเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาตีเนยกัน เนยเป็นเนยที่ยังมีความเย็นอยู่นะคะ ไม่ได้อ่อนตัวจนถึงขนาดแบบตีง่ายขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังมีความเย็น แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งมากเกินไปนะ เป็นเนยเย็นที่กำลังคลายตัวนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปในชามผสม แล้วก็ตีให้เขาคลายตัวนิดนึงด้วยสปีดต่ำนะคะ นี่นะคะ ตีนิดเดียวเขาก็คลายตัวแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป แบ่งใส่ประมาณ 2 รอบนะคะ ใส่รอบแรกลงไปแล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วค่อยใส่อีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เราใส่น้ำตาลแล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็เร่ง speed ขึ้นเป็น speed กลาง แล้วก็ตีต่อจนเนยขึ้นฟูแบบนี้นะคะ สังเกตว่าสีเนยที่ขึ้นฟูเขาจะอ่อนลง แล้วก็ดูฟูดูเบามากขึ้น ประมาณนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เนี่ยจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป โดยเวลาใส่ไข่นะเพื่อนๆให้เราค่อยๆใส่อย่าใส่ไว้รวดเดียวเดี๋ยวมันจะตีเข้ากันยาก ในระหว่างใส่เราก็ตีด้วย speed ต่ำไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่นะคะ เราก็ตีต่อจนเขาเข้ากันดีแบบนี้นะคะ ไม่แยกเป็นชั้นนะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ฟักทองบดลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อนะคะ จนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนเนยกับฟักทองเข้ากันดีเรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่แป้งแล้วก็นม วิธีการใส่นะคะเพื่อนๆ เราจะแบ่งแป้งเป็น 3 ส่วนนะ แบ่งใส่ 3 ครั้งนะคะ ใส่สลับกับนม นมเนี่ยเราก็ใส่ 3 ครั้งเหมือนกัน คือเราจะเริ่มด้วยแป้งจบด้วยนม ใส่แป้งครั้งแรกลงไป แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนิดเดียวนะคะ คือตีน้อยๆอ่ะแป๊บเดียวเขาก็เข้ากันไม่ต้องเข้ากัน 100% นะ ใส่แป้งลงไปตีเข้ากันแล้วก็ใส่นมครั้งแรกลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะทำแบบนี้สลับกันไปจนหมดก็คือแบ่งได้ 3 ครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนตัวเนื้อบัตเตอร์เค้กของเราเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราสามารถเตรียมเอาเขาไปใส่พิมพ์เพื่อเข้าอบได้เลย อันนี้อย่าลืมใช้ไม้พายเนี่ยปาดเช็คก้นอ่างขอบอ่างด้วยนะคะ ว่าเข้ากันดีจริงๆแล้วหรือยังนะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปเทใส่พิมพ์แล้วเข้าอบกันเลยค่ะ ในส่วนของพิมพ์ที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นพิมพ์ขนมปังค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกได้เลย เราก็เทตัวเค้กของเราลงไปเลยนะคะ พอเราเทลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เคาะพิมพ์หน่อยค่ะเพื่อนๆไล่ฟองอากาศใหญ่ๆออกนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาเข้าอบแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถโรยหน้าเขาด้วยอัลมอนด์สไลด์หรือว่าพวกถั่วต่างๆได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เราใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์นะ ใครจะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้ไม่โรยอะไรเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ อันนี้เราก็โรยๆไปนะคะ กดๆนิดหน่อยให้เขาติดดีนะคะ แบบนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เราเตรียมเอาเข้าอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 165 องศานะคะ เราใช้เป็นไฟบนไฟล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วย ใช้เวลาอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45-50 นาทีอาจจะมากน้อยกว่านี้ มันก็ต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตเตาดูเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบตัวบัตเตอร์เค้กฟักทองของเราจนครบ 45 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นหน้าแตกอย่างนี้เป็นเรื่องปกติของบัตเตอร์เค้กนะคะ คือบัตเตอร์เค้กเนี่ยพออบออกมาแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่น่าจะแตกก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะ อันนี้เราก็พักเอาไว้ให้เขามีความอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขามาหั่นหรือว่าเอาเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ บัตเตอร์เค้กค้างคืน1คืน ค่อยเอาออกมาตัดกินอร่อยมากๆนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยนะ อันนี้ก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ พอเราแช่เย็นเอาไว้ค้างคืนนะคะ เช้ามาเราเอามาตัดก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย มีความนุ่มฉ่ำเนยหอมฟักทอง แล้วก็รสชาติเนี่ยหวานๆมันๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบฟักทองลองดูค่ะเพื่อนๆเมนูนี้รับรองไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรงค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะติชมหรือว่าแนะนำเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติแล้วก็คำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ